เอาละครับตอนนี้นะฮะเราก็มาอยู่ที่แสดงโชว์โลมา
ใช่แล้วเดี๋ยวรอสักพักหนึ่งนะครับผมการแสดงก็จะเริ่มแล้ว
เดี๋ยวนะมันไปอยู่ข้างบนทำไมเนี่ย
ทำไม
อะไร
โลมา
อันนั้นชาวเขาพูดแล้ว
อ๋อ
อันนั้นคนพูดไม่ชัดโลมาโลมา
โลมา
โลมานั่นแหละเดี๋ยวโตะไม่ใช่
เราเพลงได้ด้วยน่ารักอ่ะชอบอันเนี้ย
คือแบบว่าโยนของกลางน้ำปุ๊บแล้วก็สามารถไปเก็บของได้ด้วย
เนี่ยมีแววเนี่ย
เอาทั้งหมดเลยเหรอ
อ๋อ
เอาทั้งหมดเลยอ่ะ โอ้เน่เน่เน่ เย้
จบไปแล้วสำหรับโชว์โลมานะครับตอนนี้เนี่ยคนก็ทยอยออกกันไปหมดแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปอีกที่นึง
ครับผม
โอเคพร้อมไหมที่จะไป
ไปเลย
โอ้ คึกจริงๆ
คึกฮะ
รู้สึกแบบว่าทุกอย่างมันดูแบบ perfect
perfect
ทุกอย่างดูดีไม่ว่าจะเราไปนั่งกินไอ้น้ำตู้ปลาก็ดูสะอาดปลาโลมาดูแบบสุขภาพดีอ่ะ
เฮ้ย
ดูแลดีอ่ะ
ดูแลดี
ดูแลดี
ก็สนุกสนานกันไป
ใช่
แล้วก็สวยงามกันไปนะครับ
ครับผม
แต่ยังมีที่เด็ดๆยังมีอีก
ยังมีอีก
เฮ้ย
ที่
ดูปลาในอควาเรียมยังน้อยไประดับ Kidnapping ต้องเจออะไรที่พิเศษกว่านั้นจะพาไปสัมผัสของจริงโอทะเลไปตามหาหวังกันเลย
พูดเป่งเลย
พูดเป็นเล่นอะไรอย่างเป็นคนจีนเหรอ
ตื่นเต้นไปหน่อย
ตื่นเต้น
ว่าบอสจะพาเราไปแบบนั่งทะเลจริงๆอ่ะ
ใช่นี่
พูดไม่ถูก
การ
มืออยู่แน่
เสื้อมันยาว
เสื้อมันยาวกันเดี๋ยวพี่สองคนเนี่ยจะพาเราไปนะตามคำสั่งของบอสที่ประทานมาแก่เราในการหาปลาวาฬอันใหญ่โตมโหฬารพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วพร้อมเสมอ
ถ้าพร้อมแล้วไปแต่เดี๋ยวก่อน
ยังไง
ผ้าปิดตา
ต้องปิดตาอีกแล้ว
ต้องปิด
คืออยากเดินแบบเห็นไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
ไม่ได้ไม่งั้นมันหลุด
นะ
หลุดธีมของรายการ
เอาเลย
เอาฮาเปล่าแบบปิดแบบฮาเปล่า
ไม่มันเล่นหลายรอบแล้วมันน่าจะเจ็บ
ถ้าพร้อมแล้วไปหาปลาวาฬกัน มาเลยโอ้โห
เฮ้ย เฮ้ยจะพาไปไหนเนี่ย
เป็นไง อากาศเนี่ยโอ้ยดีมากเลยอ่ะ
ลองสูดเข้าไปสูดแรง
นี่อยู่ทะเลใช่ไหม
เฮ้ย
ข้างซ้ายนี่ต้องเป็นน้ำแน่นอน
เฮ้ยรู้ได้ไง
ได้กลิ่น
เฮ้ยได้กลิ่นเหรอ
ๆจมูกดีขนาดนั้นเลย
จมูกเหมือนหมาเลยอ่ะและที่ที่นี่พี่จะพาเราเนี่ยมาดูวาฬ
โอ้ย
พี่อยากดูแล้วเนี่ยเฮ้ยแล้วเมื่อไหร่พี่จะเปิดตาผมออกสักทีเนี่ย
อ้าวแล้วพี่ห้ามเราเหรอ
เฮ้ยคุณพูดอย่างนี้ได้ยังไงอ่ะขึ้นเสียงกับผมเหรอ
โทษพี่โทษ
เดี๋ยว
เปิดเลย
พิธีกรไปไหนเนี่ย
ทางนี้
ตาสิ
อีกแล้วมุกเขาเลยอ่ะ
หลังจากคราวที่แล้วเนี่ยโอกินาว่าเนี่ยเราก็พาเพื่อนๆนะครับไปเที่ยวป่าเที่ยวเขากันแล้ว ถึงเวลาแล้วครับโอกินาว่าเนี่ยเขามีชื่อเสียงทางด้านทะเล เราก็ต้องมาทะเลมาดูสัตว์ใหญ่
พร้อมยัง
พร้อมเสมอครับ
พร้อมแล้วนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเนี่ยไปเตรียมตัวดีกว่า
ครับผม
ไปเลย
ไป
อะไรวะ
แล้วเขาใส่กันไง
เราใส่ให้มันแบบให้มัน
เดี๋ยว
ใส่ให้มันทำมาแมงหน่อย
ก่อนที่จะไปเรามีน้ำพริกกันมาป่ะ
ทำไมครับ
น้ำพริกลงเรือ
ลืมติดมา
งั้นลงไม่ได้แล้ว
ลงไม่ได้
ล้อเล่นไปลงเลยไปเร็ว ตอนนี้เรือของเราเนี่ยออกแล้ว เรากำลังนะครับจะล่องเรือนะฮะสู่กลางทะเลครับไปดูวาฬกัน
ถ้าพูดถึงเสน่ห์ของโอกินาวาอีกหนึ่งอย่างก็คือทะเลค่ะ ระดับความโปร่งแสงของน้ำให้ที่หนึ่งเลย ไฮไลท์ที่ไม่ควรพลาดก็คือการล่องเรือชมวาฬช่วงเดือนมกราคมถึงช่วงต้นเดือนเมษายนของทุกปี ที่โอกินาวาจะมีกิจกรรมการนั่งเรือไปชมวาฬหลังค่อม เป็นวาฬที่ว่ายน้ำมายังเขตน้ำอุ่นของโอกินาวาค่ะ เพื่อจะมาผสมพันธุ์และให้กำเนิดลูกและเลี้ยงลูกด้วย ถ้ามาในช่วงนี้รับประกันได้เลยค่ะว่าเจอวาฬแน่นอน ไปดูกันค่ะว่าทั้งสามหนุ่มจะเจอวาฬกันไหม
เอาละครับตอนนี้นะฮะเรือนะครับได้จอดแล้วนะครับจอดแล้ว
จอดแล้ว
นะฮะพี่สตาฟที่เรือเนี่ยเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะจอดเรือไว้ตรงนี้นะครับแล้วก็ให้ผู้โดยสารนะครับทุกท่านเนี่ยช่วยดูนะฮะว่าวาฬเนี่ยจะออกมาตอนไหนเพราะพี่เขาเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะออกมาเมื่อไหร่นะครับเพราะว่ามันเป็นธรรมชาติของเขา นะฮะ
แต่ว่าจุดนี้เนี่ยเขาบอกว่าณจุดนี้
ครับนะฮะเป็นอันนี้เป็น MC อะไรหรือเปล่า
ใช่แล้วเป็นพิตตี้เขาบอกว่า <laughs> ก็จะมีวาฬโผล่ขึ้นมา
ครับผม
แต่ไม่รู้เหมือนกันเขาก็จะจอดให้เดี๋ยวเราต้องดูกันว่าเฮ้ยเราต้องลุ้นว่าเรานั้นจะโชคดีหรือเปล่า
ให้ข้อมูลนิดนึงว่าทำไมเนี่ยวาฬถึงมาตรงนี้นะฮะถ้าเปรียบเทียบแล้วนะครับโอกินาวาเนี่ยจะเป็นเขตอุ่นอบอุ่นกว่านะฮะถ้าเปรียบเทียบกับ阿拉สก้าตรงนั้นจะหนาวกว่าตรงนี้เป็นย่านอบอุ่นเขาก็เลยแบบมาที่นี่อบอุ่น
อ๋อมันอุ่นกว่า
ครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาช่วยเขาดูดีกว่า เฮ้ย อะไรอ่ะ
ถึงเวลา mission เซลฟี่ให้ใกล้ชิดวาฬมากสุดแล้วให้คนบนเรือว้าวภาพใครโดนวอมากสุดชนะบอกก่อนบอลโตวันนี้นั่นแหละโหดมาก
ไอเราเองเราก็ไม่รู้นะว่าเราจะเห็นหรือเปล่าด้วย
ใช่
แล้วต้องเซลฟี่
เอาเป็นว่า mission มาแล้ว ถ้าพร้อมแล้ว
ครับ
ลุย
ไป
รู้ปะฉลามวาฬเป็นปลาที่ใหญ่ที่สุดในโลก สงสัยกันละสิ ตกลงจะเป็นฉลามหรือจะเป็นวาฬกันแน่คำตอบนะจ๊ะ พวกมันเนี่ยเป็นฉลามที่ตัวใหญ่ยักษ์ใจดี ที่กินแพลงก์ตอนเป็นอาหารเหมือนวาฬนั่นเอง แต่ที่จัดให้อยู่ในกลุ่มฉลามเนี่ยก็เพราะว่าพวกมันเป็นปลาหายใจทางเหงือกเหมือนฉลามนั่นเองค่ะคุณ และเป็นปลาที่ใหญ่ที่สุดในโลกด้วยรู้ปะจ๊ะ
เฮ้ยพี่
เฮ้ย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 อะไร
เฮ้ย
อะไรอะไร
ปลาดุกปลาดุก
ปลาดุกปลาดุกบ้าอะไรอยู่ในน้ำเค็ม